พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
เมื่อพันโชติกับบุตรลงเรือนไปแล้ว ข้าพเจ้าจึงถามนายทองอินว่า
นี่แกเล่นตลกอะไร ฉันยังไม่เข้าใจ มาเกณฑ์ให้ฉันเป็นหมอผีหมอสางทำไม
นายทองอินหัวเราะแล้วตอบว่า
แกละมันคอยจะไม่เข้าใจเสียเสมอแหละ ฉันใช้ตาพันโชติกับลูกแกไปเสีย สำหรับเราจะได้มีเวลาตรวจในเรือนแกสักหน่อย มาเถอะอย่าเสียเวลาเลย
ว่าแล้วก็พากันเข้าไปตรวจในเรือน ในนั้นมีห้องรวมห้าห้อง ห้องใหญ่ที่สุดก็คือหอนั่ง ต่อนั้นเข้าไปเป็นห้องที่พันโชตินอน ข้างห้องพันโชตินอนเป็นห้องไว้ของ ในเข้าไปอีกมีอีกสองห้อง คือห้องนอนบุตรสองคนห้องหนึ่ง กับห้องซึ่งนาคภรรยาพันโชติเคยอยู่ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ห้องหนึ่ง ห้องนี้กับห้องเก็บของตรงกัน ปิดลั่นกุญแจทั้งสองห้อง ห้องบุตรนั้นตรงกับห้องพันโชติ เข้าออกต้องผ่านห้องพันโชติ เมื่อนายทองอินเห็นเช่นนี้ ก็พูดเป็นเชิงบ่นๆว่า ไม่ได้ออกทางนี้แน่ ข้าพเจ้าถามว่า ใครไม่ได้ออก นายทองอินหาตอบว่ากระไรไม่ เดินตรงรี่เข้าไปในห้องบุตรตรวจดูรอบ แล้วก็มองออกไปทางหน้าต่าง มองอยู่สักครู่หนึ่ง แล้วก็หัวเราะคิกๆ และพูดว่า
เก่งอยู่เก่งอยู่ พ่อวัดมาดูอะไรนี่หน่อยเถอะ
ข้าพเจ้าชะโงกออกไปนอกหน้าต่าง ก็เห็นของประหลาดจริง ข้างนอกหน้าต่างมีไม้ทำเป็นเพิงติดอยู่ตลอดพอคนเดินได้ นายทองอินหัวเราะอีก แล้วถามข้าพเจ้า
ยังไง แกมีความคิดอย่างไรบ้าง
ข้าพเจ้าตอบว่า
ฉันยังแลไม่เห็น
นายทองอินยิ้มแล้วว่า
นั่นแหละทางผีเดินละพ่อวัด ผีเดินออกจากห้องนี้ไปกินเครื่องเซ่นในหอนั่นยังไงล่ะ นี่ไอ้ชมมันพอใช้จริง ฉันเองยังนึกเสียแทบตาย ว่ามันไปขยำเครื่องเซ่นยังไง ไม่ให้พันโชติกับเจ้าบ่าวสองคนรู้ได้
พอข้าพเจ้าได้ยินนายทองอินพูดดังนี้ ก็เข้าใจและเห็นจริงด้วยว่าเจ้าชมนั้นเองเป็นผี แต่ก็ยังไม่เข้าใจแท้ในเรื่องผู้หญิงที่พันโชติเห็นอยู่สองแห่งนั้น ข้าพเจ้าถามนายทองอินว่าเขาจะอธิบายเรื่องนั้นอย่างไร นายทองอินตอบว่า แกจำคำตาเปรมไม่ได้หรือ เจ้าปริกลูกแกมูนี้หายไปบ่อยๆจำไม่ได้หรือ ข้าพเจ้าก็เข้าใจแจ่มแจ้งทีเดียวคราวนี้ ส่วนนายทองอินนั้นกรุ้มกริ่มมาก เมื่อเวลาเดินกลับมาหอนั่ง เขาพูดว่า พ่อวัด คราวนี้แหละ แกจะได้ชื่อเสียงเป็นหมอผีสำคัญละ ตั้งแต่คืนนี้ไป ผีเป็นไม่หลอกพันโชติอีกละ นั่งคอยกันอยู่ในหอนั่งนานกว่าพันโชติกับบุตรจะกลับ พอได้ของต่างๆมาพร้อมแล้ว ข้าพเจ้ากับนายทองอินก็ตั้งพิธีวงสายสิญจน์และน้ำมนต์บ่นพึมพำไปตามที พอเสร็จพิธีแล้ว ข้าพเจ้าก็พูดกับพันโชติตามที่นายทองอินสอนไว้ ว่าคืนนี้ขอให้ฉันกับเพื่อนอยู่ในหอนั่ง ตัวแกเองกับลูกไม่ต้องวุ่นวายอะไร และถ้าได้ยินเสียงอะไรก็อย่าออกจากห้องแกเป็นอันขาด นอนนิ่งเฉยเสียทีเดียว มาเถอะ มารดน้ำมนต์เสียทั้งสามคนแหละ พันโชติกับบุตรก็เข้ามารับน้ำมนต์ทั้งสามคน พอรับประทานข้าวปลาเสร็จกันแล้ว ข้าพเจ้าก็ไล่พันโชติกับบุตรให้ไปนอนเสีย แล้วนายทองอินจึงพูดกับข้าพเจ้าว่า
ฉันจะลงไปคอยอยู่ใต้ถุนริมโอ่งน้ำ แกคอยอยู่บนนี้จนได้ยินเสียงตักน้ำ พอตักน้ำ แกต้องลงไปทีเดียว เจ้าผีพอรู้ว่าแกลงไป คงหนีเข้าใต้ถุน เจ้าพวกพ้องฟากข้างโน้น พอเห็นจะเสียทีคงครางขึ้น แกต้องทำเป็นตกใจเหลียวไป แล้วแกเดินให้ใกล้คูเข้าไปทุกที พอถึงสะพาน แกวิ่งตื๋อทีเดียว จับเจ้าผีฟากโน้นให้ได้ เจ้าผีฟากนี้ปล่อยไว้ให้ฉันเถอะ
ข้าพเจ้าคัดค้านขึ้นว่า
ไอ้เรื่องไม้ท่อนเดียวนี่ ฉันไต่ไม่ได้เร็วนะ กว่าฉันจะไต่ข้ามไปได้ เจ้าผีก็จะหนีเสียนี่
นายทองอินตอบว่า
แกอย่าทุกข์เลย ฉันจะจัดการให้แกข้ามสบายทีเดียว
เวลานั้นยังหัวค่ำอยู่ เพราะฉะนั้นนายทองอินกับข้าพเจ้าสนทนากันเสียก่อน จนเวลาซึ่งกะว่าพันโชติพอจะหลับแล้ว นายทองอินจึงลงไป ก่อนจะลงไปนั้น นายทองอินปิดหน้าต่างหอนั่ง ซึ่งอยู่ข้างเดียวกับหน้าต่างห้องเจ้าชมนั้น เพื่อกันไม่ให้ปีศาจถูกต้องเครื่องเซ่นได้ ข้าพเจ้านั่งคอยอยู่นาน รู้สึกออกง่วงนอนหนักหลังตา พอนึกๆอยู่ว่าน่ากลัวจะไม่สำเร็จประสงค์ ก็ได้ยินเสียงเทน้ำซ่าซ่า พอข้าพเจ้าไม่ได้รั้งรอเลย รีบลงเรือนไปทางโอ่งน้ำ เห็นผู้หญิงแต่งตัวอย่างที่พันโชติเล่า กำลังหิ้วปีบน้ำเดินมาจากคู ข้าพเจ้าเดินตรงไป ผู้หญิงนั้นพอเห็นข้าพเจ้าก็ทิ้งปีบ รีบเดินหนีเข้าไปทางใต้ถุนเรือน ทันใดนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงครางฮือฮืออยู่ทางฟากโน้นของคู แลอีกประเดี๋ยวหนึ่ง ก็เห็นผู้หญิงรูปร่างคล้ายกับคนที่ข้าพเจ้าเห็นอยู่เมื่อสักครู่ก่อนนั้น ทั้งแต่งตัวก็เหมือนกันไม่มีผิด ข้าพเจ้าต้องรับว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้รู้แน่นอนแล้วว่าเป็นคน ข้าพเจ้าก็คงจะเชื่อว่าได้เห็นปีศาจแล้วครั้งนั้น แต่เพราะทราบอยู่แล้วว่าเป็นคน ข้าพเจ้าจึงไม่รอช้ารีบวิ่งข้ามสะพาน นายทองอินได้จัดการหากระดานไปทอดไว้แล้วสามแผ่น กวดเจ้าปีศาจนั้นจี่ทีเดียว ส่วนเจ้าปีศาจนั้น โดยเหตุที่ประมาทว่าข้าพเจ้าจะไม่กล้าไล่ไป จึงไม่ได้ออกวิ่งเต็มฝีเท้า จนข้าพเจ้าไปเกือบถึงตัวแล้ว เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงจับได้โดยง่าย ข้าพเจ้าจึงจูงข้ามสะพานกลับเข้ามา พบนายทองอินนั่งอยู่ริมโอ่งกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงนั้นพอข้าพเจ้าเข้าไปมองดูใกล้ ก็จำหน้าได้คือตัวเจ้าชมนั่นเอง นายทองอินหัวเราะแล้วพูดว่า
ได้ทั้งสองตัวสิ ไหนเอาตัวของแกมาดูหน้าทีหรือ เอ็งเป็นลูกนายเปรมไม่ใช่หรือ
นางผู้หญิงของข้าพเจ้าก็รับว่าตนเป็นลูกนายเปรม และว่าตนชื่อปริก นายทองอินพยักหน้าแล้วก็ชวนกันขึ้นไปบนหอนั่งด้วยกันทั้งสี่คน แล้วนายทองอินก็ซักเจ้าชมดังต่อไปนี้
ทำไมเจ้าถึงคิดทำผีหลอกพ่อ
ผมอยากกินขนม
ทำไมจะขอพ่อเขากินไม่ได้หรือ
ก็ได้ แต่อยากสนุกด้วย
พูดกันจริงๆนะ ถ้าอยากแต่จะเล่นสนุก ทำไมต้องพากเพียรทำเพิง สำหรับเดินนอกหน้าต่าง แล้วทำไมถึงจะต้องหาผู้ช่วยด้วย ตอบกันจริงๆนะ
ผมไม่อยากให้พ่อแกมีเมียใหม่ขอรับ เป็นความสัตย์ความจริงแท้ๆทีเดียวขอรับ
เออ ถ้าเจ้าบอกกันเสียดีๆก็แล้วกัน ฉันก็เห็นใจหรอก นี่แน่มาทำสัญญากันเสียเถอะ ฉันสัญญาจะไม่บอกพ่อเจ้า ว่าเจ้าทำหลอกแก แต่เจ้าต้องสัญญาว่า เจ้าจะไม่ทำผีหลอกพ่ออีกต่อไป
ผมสัญญาขอรับ
ถ้าเจ้าทำผีหลอกอีกเมื่อไร ฉันจะต้องบอกพ่อให้ทราบความจริงเข้าใจนะ
เข้าใจขอรับ
เจ้าปิกก็เหมือนกัน ถ้าเจ้าทำหลอกพันโชติอีก ฉันจะต้องฟ้องนายเปรม ถ้าไม่ทำก็ไม่ฟ้อง เข้าใจนะ
เข้าใจขอรับ ผมสัญญาตามนายว่าขอรับ
เออ ดีละ ปลิก เจ้าไปบ้านเสียเถอะ ชม เจ้าก็ไปนอนเสีย
เด็กทั้งสองไหว้นายทองอินกับข้าพเจ้า แล้วก็ต่างคนต่างไปนอน ส่วนนายทองอินกับข้าพเจ้าก็เลยอาศัยพันโชตินอนอยู่จนรุ่งเช้าจึงกลับ ตั้งแต่คืนวันนั้นมา พันโชติก็มิได้ถูกปีศาจภรรยารบกวนอีกต่อไป ข้าพเจ้าคอยฟังอยู่ว่าแกจะมีภรรยาใหม่หรือไม่ ก็ได้ความว่ายังไม่มีจนทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นหวังใจว่าคนในบ้านนั้นอยู่กินเป็นผาสุกทั่วกัน ส่วนตัวข้าพเจ้านี้ก็ยังมีชื่อเสียงเป็นหมอปีศาจวิเศษอยู่